คุณเจมาจากฝรั่งเศสทำซิลิโคนเป็น Allergan นะครับไปแล้วประมาณ สิบสอง ปีแล้วจะเห็นว่าหน้าอกไม่เท่ากันมีก้อนขึ้นมาหมอก็เลยมาเลาะพังผืดออกปรากฏว่าซิลิโคนแตกรั่วแล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองซิลิโคนแตกไม่ใช่แค่เอาซิลิโคนออกแต่ว่าต้องเอาพังผืดเนื้อเยื่อที่มันอักเสบออกให้หมด
ที่ตึงๆที่เคยตึงรั้งตรงนี้ก็คุณหมอก็เอาออกให้ด้วย
ที่ตอนนี้กลับมานมเท่ากันและความบวมหายอันอักเสบหายไปหมดแล้ว
ใช่ ขอบพระคุณจริงๆ คือสำหรับคนที่จะแก้ไขขอฝากคุณหมอทรงยศไว้ในใจอีกหนึ่งคน คุณหมอดูแลดีรักษาตั้งแต่ A ถึง Z เลย คุณหมอยังใส่ใจแล้วก็จะมีการดูแลติดตามอะไรอย่างเงี้ยคือดูแลดีมาก คือไม่ต้องไม่ต้องคิดนานเลยค่ะ คุณหมอทรงยศนี่แหละค่ะ สำหรับคนที่อยู่ไกลๆเนี่ยไม่ต้องคิดมากเลยเจเนี่ยเป็นตัวอย่างเลือกถูกแล้วค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ